สวัสดีค่ะ พาพี่น้องมาย่างเด้อพี่น้องจ๋า บ่ได้ออกมาย่างโดนแล้วพี่อิง ฝนมันตกจ้ะ พอฝนมันตกแล้วก็ 3-4 มื้อเนาะ มันออกจากบ้านบ่ได้ มันก็บ่มี คือว่ามันย่างบ่ได้เลยล่ะพี่น้อง โอเค คนแล่น คนมาออกกำลังกาย กะพาเด็กๆ ค่ะ พาเด็กๆ ออกมาย่างพี่น้องค่ะ อากาศกำลังเริ่มดี หน้ายายอิงฮ้อนแดงองตรง เหงื่อเริ่มออกค่ะ นะคะ ย่างพอได้พอสมควรเติบ ก็เลยให้ลูกๆ แล่นเล่นกับพี่อิงก็สิเบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะพี่น้องเนาะ เบิ่งข้างหลังพี่อิงเด้อ เบิ่งข้างหลังไปพุ้น แดดกำลังเริ่มงามค่ะ กำลังเริ่มดี แดดกำลังมี ช่วงนี้ มื้อนี้ประมาณ 15 องศาได้อยู่ค่ะ ย่างสบายๆ ค่ะพี่น้อง ย่างสบายๆ ใส่เสื้อจัมเพอร์บางๆ จักหน่อยนะคะ ย่างสบาย กะบ่ได้มาทักทายพี่น้องโดนแล้วเนาะ พี่อิงบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปอีหยังหลายโดนเติบแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นอยู่ในบ้าน แล้วพี่อิงก็สุขภาพบ่ดีนำ ตาปูดตาบวม <laughs> พี่น้องเบิ่งเนี่ย คือเพราะว่ามันฝุ่นมันหลาย มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแพ้ฝุ่นจากการก่อสร้างนะคะ เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ แพ้ฝุ่นจากการก่อสร้าง แล้วบัดทีนี้มันก็เลยเฮ็ดเฮาตาบวม ตาบวม หน้าบวมค่ะ แล้วก็บัดทีนี้พี่อิงก็เลยหยุดการทำคลิปไปสักระยะหนึ่ง ให้ฝุ่นให้หยังอยู่ในบ้าน เสียงปกปกปกเปกอยู่ในบ้านมันแล้วแล้ว เดี๋ยวพี่อิงก็สิกลับมาเฮ็ดคลิปอีก แต่ว่าถึงยามเก็บเห็ด พี่อิงก็สิเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ช่วงที่ยามเก็บเห็ด ตอนนี้มันยังบ่มีเห็ดออกเด้อจ้ะ ยังบ่มีเห็ดออก อากาศยังบ่ทันได้ แต่ว่ามีช่วงเก็บเห็ดนี่ ยายอิงสิมาเฮ็ดเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งแน่นอนค่ะ เอาแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันอยู่ในคลิปต่อๆ ไปค่ะ ไปไปไปเลย พู้นพากันไปโดดน้ำ ผู้ใดเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ มีแต่น้ำ เสียงนก เห็ดยังบ่เกิดเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวถามพี่อิงเด้อ พี่อิงแฮ่งอยากให้มันเกิดเร็วๆ เซาฝนเซาหนาวก็อยากให้เห็นเห็ดโลด อยากเก็บ จะเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ไปลูกไป เดิน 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 ไป พุ้นละ ย่างอันพี่น้อง อากาศดีมื้อนี้ เพิ่งจะมีแดดค่ะ 4 มื้อเต็มๆ พี่น้อง ฝนตกรินแยะแยะแยะ โอ้ย บ่ได้เป็นอันเฮ็ดอีหยัง หนาวกะหนาว บาดนี้ช่างกะมาเฮ็ดบ้านใกล้แล้วแล้ว พี่น้องเนาะ เอาให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ รอบๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้บางก็เริ่มผลิแล้วค่ะ มันเป็นเริ่มฤดูอันใบไม้ผลิแล้ววะในช่วงเนี้ยค่ะ ออทัมก็หมดแล้วเนาะ ฤดูใบไม้ร่วงก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นใบไม้ผลิแล้วล่ะค่ะ นี่ดอกไม้ก็เริ่มสวยงามพี่น้อง พาลูกๆ มาเล่น ย่างเล่น เอา สูสิโดดกระโดดเด้อ โดดบ่ คันสิโดดกระโดด เออ โดดลงไปเลย โดดเลย โดดเลย แม่บ่ว่าดอก ไปเลย ไป พู้น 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 น้องโดดแล้ว เห็นบ่นะ ถ้าไม่โดดก็อย่าเสียงดัง ไม่โดดอย่าเสียงดัง ถ้าจะโดดก็โดด เพิ่นบ่เล่น เพิ่นยังบ่ทันลงเล่น แต่ว่ากลับไปบ้านก็อาบน้ำคือเก่า ยายอิงก็หนักคือเก่าค่ะ งานหนักคือเก่า อาบน้ำแล้วก็ต้องเช็ดอันครัว เช็ดบ้าน เช็ดหยัง เพราะว่าน้ำที่เขาเล่นนี่มันค่อนข้างสิเหม็นหญ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ เขาไปเขาก็ไปสลัดในอันครัวในหยังอะนะ มันก็เป็นจุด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 เต็ม พี่อิงก็ต้องงานหนักพอสมควรค่ะ มีหมา ต้องดูแลบ้านไปพร้อม ความสะอาดก็อยากให้มันสะอาดเนาะ แต่ว่าเฮามีหมาเฮาก็ต้องจำใจเอาค่ะ คันมันบ่ไปแล่นเปียกแบบนี้ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง แต่ว่าถ้าเขาแล่นเปียกๆ แล้วเขาก็ กว่าเฮาสิได้อาบน้ำให้เขานะ เขาก็สลัดโตเขาให้น้ำเขาออก บัดนี้มันไปสลัดทั่วทีปทั่วแดนเด้บัดนี้ มันก็ติดอยู่ในครัวน่ะ ครัวเฮาก็เป็นแบบสีครีมๆ ซะละเนาะ ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ต้นไม้ อันใดผลัดมันก็ผลัดเด้อพี่น้อง อันใดบ่ผลัดใบมันก็ยังเขียวๆ อยู่ค่ะ ต้นสน บ่แม่นว่ามันสิผลัดใบ อันโหลนเกินโซนเลยเด้ บางอันมันก็ผลัด บางอันมันก็บ่ผลัดใบค่ะ นี่ ดอกเหลืองๆ ต้นเหลืองๆ นี่จักแม่นเขาเอิ้นอีหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขามีหนามเด้ นี่ นี่ค่ะ สวยอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ออกมาแล้วก็ให้พวกผึ้งพวกหยังเขาได้เอาน้ำหวานเนาะ ดอกไม้ช่วงนี้ค่ะ ท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มพี่น้อง เกือบเที่ยงแล้ว หากก็สิมีแสงแดดออกมา ก็สิเริ่มสดใสขึ้นแล้วค่ะ ใบไม้ก็เริ่มผลิแล้วเด้ นี่ เห็นบ่ มันเริ่มผลิใบออกแล้วค่ะพี่น้อง ต้นอันนี้ละที่เห็ดมันมักเกิดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เนี่ย เห็ดเผิ้งขาลายมักเกิดในใต้ต้นอันนี้ค่ะ จักเขาเอิ้นต้นอีหยังหรอก นี่ มันกำลังเริ่มผลิใบแล้วพี่น้อง งามเด้ ให้ไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะ มันก็งามอยู่ เป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เดี๋ยวผลิใบแล้วเขาก็สิออกดอกนะคะ ผลิใบ แตกดอก แต่ว่าเลาะต้นทั้งใต้ต้นเนี่ยค่ะ ถ้าเห็นมีต้นลักษณะนี้เนี่ย เนี่ยค่ะ เขาสิมีเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งสิมักออกใส่ต้นนี้เด้อพี่น้อง เออ ไปโลดเล่นคักๆ ฝนเพิ่งหยุดตกพี่น้องเอ้ย ก็เลยพาลูกๆ ออกมา 3-4 มื้อค่ะ มันตกนำต่อๆ กันนะ บ่ได้ ทั้งหนาวทั้งฝน กิ่งเลยบ่ได้ออกมาย่างค่ะ มื้อนี้ก็เลยพาเด็กๆ ออกมาค่ะ พี่น้อง น้ำเต็ม ไปเลย ไปเลย